สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ จะพามาทำอาหารอีสานบ้านเฮานะคะ พี่น้องนะคะ เป็นเมนูดัดแปลงอีกแล้วค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้จะพามาทำแกงผักกวางตุ้งนะคะ พี่น้องใส่ขาหมูนะคะ เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้หอมแดงแล้วก็กระเทียมพริกสดนะคะพริกสดแล้วก็ปกติยาสแกงแบบว่าตำใส่บกพริกแล้วก็ใส่กะปินะคะ พี่น้องคล้ายๆแกงผักกาดจอภาคเหนือนะคะ แต่วันนี้ค่ะเยาก็เลยจะเปลี่ยนเป็นแกงอีสานใส่น้ำปลาร้าบ้างค่ะ พี่น้องนะคะมันคอยจะได้มีเอ่อรสชาติมีกลิ่นหอมแซ่บๆค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นคั่วพริกให้หอมคือเก่าคือเดิมค่ะ ผัดพริกให้หอมเลยค่ะนะคะ เมนูนี้ค่ะ พี่น้องจะเฮ็ดแบบใส่กะปิก็ได้ค่ะคล้ายๆแกงผักกาดจอกระแซ่บเพื่อกันเลยพี่น้องนะคะ แบบนั้นก็หอมไปอีกแบบนึงค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะนะคะพอพริกเข้าเริ่มหอมค่ะพี่น้องทีนี้เราก็จะใส่ขาหมูนะคะ เป็นขาหมูที่เลาะกระดูกแล้วเรียบร้อยค่ะมีแต่เนื้อนะคะ พี่น้องกับหนังนะคะ ซึ่งย่าจะเป็นคนมักแบบ แบบแบบจะเสียค่ะ พี่น้องแบบหมูติดมันนะคะมันแต่มันเย่าอ้วนเป็นยังค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็รวนนะคะรวนขาหมูให้สุก นะคะร่วนขาหมูให้สุกแน่จักนิดนึงค่ะ พี่น้องค่อยเติมน้ำลงไปนะคะ ถ้ามียังมีสีแดงๆอย่างนี้อย่าเพิ่งเติมน้ำค่ะ พี่น้องมันสีข้าวนะคะบ่ว่าหมูว่าไก่ค่ะ พี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นให้หนังตึงแน่ให้โดนความร้อนจักหน่อยนึงค่ะ ค่อยเติมส่วนที่เหลือไปค่ะ พี่น้องนะคะ รับรองว่าไม่คาวและจะหอมอร่อยน่ากินมากๆค่ะ เอานะคะ พี่น้องหลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำนะคะ วันนี้จะเป็นน้ำล้างครกใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยจ้า พี่น้องจะว่าทั้งไทยทั้งลาวทั้งอีสานนะคะ ที่บอกนะคะพี่น้องนะคะ บางเทื่อนะคะ พี่น้องก็จะมีสลับสับเปลี่ยนวนเวียนไปนะคะ อาจจะบ่ได้อีสานจ๋าหรือว่าอาจจะบ่ได้แบบไทยแท้นะคะ ก็จะมีสลับกันไปค่ะ เอาใจทั้งสองภาคนะคะ พี่น้อง หลังจากนั้นเติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะนะคะ เมนูนี้ค่ะ พี่น้องน้ำสิบ่หลายนะคะบ่หลายคือเฮาแกงซดน้ำโกโก้เด้อพี่น้องนะคะ จะเป็นแบบน้ำคลุกคลิกค่ะ พี่น้องนะคะกำลังพอดีกินนะคะ ใส่ปลาร้าหอมๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้เป็นผักกันจ่อนนะคะ พี่น้องเอ่อผักกวางตุ้งดอกนะคะนะคะ สิแซ่บนะคะ ดอกเหลืองๆอะค่ะ แต่ซุมื้อย่าบ่ค่อยเห็นน่ะเด้พี่น้องไปตลาดก็บ่เจอค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ รอน้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ พี่น้องนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะนะคะ ตามด้วยปลาร้า ส่วนมากนี่ถ้าเย้าใส่ผงปรุงรสปลาร้าเย้าสิบ่เอ้ยมันชูรสเย้าสิบ่ค่อยได้ใส่เด้พี่น้องนะคะ ใส่ ปลาร้าลงไปทัพพีหนึ่งค่ะ ปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ เวลาเขาใส่ลงไปในแกงค่ะ น้ำของเขาสีดำนะคะ สีเข้มขึ้นค่ะ พี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะเคี่ยวหมูนะคะขาหมูประมาณสามสิบนาทีค่ะ เพื่อให้เปื่อยแหน่จักนิดนึงค่ะ พี่น้องนะคะ หรือว่าพี่น้องบ่ชอบเปื่อยก็เคี่ยวจักสิบห้านาทีก็ได้ค่อยใส่ผักลงไปนะคะ อันนี้ของพวกเหย้าเนี่ยกินกันหลายคนนะคะ เดี๋ยวป้าเรากินนำบ่ได้ค่ะ แต่ว่าลำพังเหย้านั้นจะชอบแบบดึงๆนะคะกรุบๆนะคะ สุกอยู่แต่ว่าบ่ให้เปื่อยเละนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ พี่น้องเขาบ่หม่องแซ่บอยู่หม่องใด หม่องนี้เลยล่ะค่ะ หนัง เอาละค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวจะสามสิบนาทีมาเจอกันอีกรอบนึงค่ะ ประมาณสามสิบนาทีค่ะ ที่นี่เย้าก็จะใส่ผักกวางตุ้งลงไปค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ใส่ผักกวางตุ้งลงไปนะคะแล้วเย้าก็จะเคี่ยวผักกวางตุ้งนะคะ ขออนุญาตล้างมือกับแป๊บนึงค่ะพี่น้อง เพราะว่าจับบักพริกแล้วแซ่บนะคะ ก็สิเคี่ยวผักกวางตุ้งต่ออีกจักประมาณสิบห้านาทีนะคะ หรือจนกว่าผักสิเปื่อยนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับพี่น้องนะคะ พี่น้องฟันดีนะคะบ่มีคนชรากินนำนะคะก็เฮ็ดตามใจปากเขาโลดค่ะนะคะ อยากกินแบบใดก็เฮ็ดเลยค่ะนะคะ แต่ว่าอยู่นี่เนี่ยค่ะพี่น้องนะคะกับข้าวอย่างเดียวนี่ก็ เฮ็ดให้ป้านะคะ ให้ผู้เฒ่าเพิ่นกินนำค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสิเน้นเราก็สิเน้นให้มันเปื่อยแหน่นะคะ พี่น้อง ในกับข้าวหม้อเดียวเนี่ยพี่น้อง คนหนึ่งสิบ่กินเผ็ดกินเค็ม คนหนึ่งกินเค็มบ่กินเผ็ด แต่ว่าฟันบ่ดี แต่ของเหย้านี่ได้เบิดซุอย่างค่ะ พี่น้องนะคะ กินตามเพิ่นได้เบิดนะคะ เพราะว่า กับข้าวอย่างเดียวนี่สิเฮ็ดจั่งใดให้มันถูกปากทุกคนนะคะ <laughs> ก็เลยเดินทางสายกลางสินะคะพี่น้องนะคะ เจ้าของนี่เป็นคนกินง่ายนะคะ กินจั่งใดก็ได้ค่ะนะคะ ก็ให้ให้หมู่พวกเขาเจ้ากินได้ก็พอนะคะ ประมาณนั้น แต่ว่าความเผ็ดนี่ยังก็สิมีแหน่นะคะ พี่น้อง แต่เรื่องความเปื่อยหรือบ่เปื่อยนี่คือแบบว่าจั่งใดก็ได้นะคะอย่าบ่บ่บ่เรื่องมากปานใดนะคะ นี่ค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะนะคะ ให้ผักเปื่อยนุ่มนะคะ สดร้อนๆนี่พี่น้องแซ่บปานหยังเลยค่ะนะคะ กินกับข้าวเหนียวคุยคำใหญ่ๆเบิ่งค่ะนะคะ เราสิเปลี่ยนจากกวางตุ้งเป็นผักกาดขาวก็ได้เด้อค่ะสำหรับพี่น้องถ้าบ่มีนะคะถ้าหาบ่ได้หรือว่าบ่ได้ไปตลาดตะเลียค่ะนะคะ เปลี่ยนเป็นผักกาดขาวเป็นกะหล่ำปีก็ได้นะคะหรือพี่น้องสิเอิ้นว่าอ่อมก็ได้นะคะ ของเหย้านี่เอิ้นว่าแกงนะคะ ถ้าอ่อมของเหย้านี่ต้องใส่ข้าวคั่วนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมรสแหน่จักหน่อยหนึ่งเพราะว่าใส่แต่ผงปรุงรสกับปลาร้าลงไปค่ะ อืม โอเคเลยค่ะนะคะ แต่ผู้ใดมักเข้มสามารถเติมได้อีกค่ะ แต่ว่าอันนี้ของเหย้านี่สิเคี่ยวนะคะสิเคี่ยวให้ผักเปื่อยอยู่น้ำมันก็สิงวดลงค่ะ พี่น้องนะคะก็เฮ็ดเข้มไว้เลยนะคะ พอน้ำงวดมันก็สิรสจัดขึ้นกว่าเก่านะคะ พี่น้องเพราะฉะนั้นส่ำนี้กำลังพอดีค่ะนะคะกำลังแซ่บหอมหวนๆค่ะ นะคะ ผู้ใดมักกะปิคือเหย้าบอกเลยค่ะ ใส่กะปิแทนปลาร้าได้เลยค่ะถ้าใส่กะปิแล้วก็บ่ต้องใส่ปลาร้าเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ มันจะทำมันจะตีกันนะคะ กินมันนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเหย้าเคี่ยวผักเปื่อยก่อนเดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกรอบนึงค่ะ เอาละค่ะ พี่น้องเมนูวันนี้ค่ะ แกงผักกวางตุ้งใส่ขาหมูค่ะ พี่น้องนะคะกำลังหอนๆควนหวนๆเลยค่ะขาหมูของเหย้าค่ะ พี่น้องกับบ่ได้เละเปื่อยแห้งนะคะ พี่น้องเอาพอแบบว่ากินได้เคี้ยวได้แซ่บๆนะคะ พี่น้องพอดึงๆนะคะ ผักกำลังนุ่มอร่อยค่ะ พี่น้องรสชาติก็คือแกงสไตล์อีสานบ้านเฮาทั่วไปค่ะ จะมีความหอมของปลาร้าค่ะ แล้วก็เครื่องแกงจะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดนะคะ พี่น้องเมนูอาหารอีสานนะคะ พี่น้องของเหย้าที่เฮ็ดให้เบิ่งทุกทุกเมนูนะคะสิบ่เน้นหอมเอ่อบ่เน้นกระเทียมเด้อค่ะ พี่น้องให้เน้นหอมแดงนะคะ เน้นตะไคร้นะคะ ทุกแกงทุกเมนูเหย้าสิเน้นสองอย่างนะคะ ความเผ็ดแล้วแต่เราชอบค่ะ เมนูนี้บ่ต้องใส่ใบแมงลักบ่ต้องใส่หยังเลยค่ะใส่ใส่ส่ำนี้พอค่ะ พี่น้องนะคะแซ่บนะคะเราจะเปลี่ยนผักจากกวางตุ้งเป็นผักกาดขาวก็ได้นะคะ ถ้าเรามีนะคะ พี่น้องลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเบิ่งค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะ พี่น้องบ่มีพี่น้องก็บ่มีเหย้าในมื้อนี้นะคะ มาค่ะ กินข้าวกินน้ำนำกันแซ่บๆค่ะ พี่น้องแกงผักกวางตุ้งใส่ขาหมูค่ะ